สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วายก็ได้กลับเข้ามาที่คอกวัวอีกแล้วนะคะ เมื่อได้รับข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ วันนั้นวายได้มา ติดตาม สมาชิกใหม่ที่ได้เกิดมาใน จุดนี้นะคะ วันนี้วายก็ได้นำพามาดู ถึงความ เสียใจของเจ้าของนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นแม่วัวเหมือนที่วายพามาชมวันนั้นนะคะ ด้วยที่ว่าสาเหตุคือ ลูกวัวคลอดมาแล้ว แม่ไม่สามารถให้น้ำนมได้นะคะ ก็ให้ น้ำนมกล่องเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรเข้าก็ไม่รู้นะคะทำให้ติดเชื้อในตัวของ ลูกวัวน้อยนะคะ ทำให้ลูกวัวน้อยนะป่วยนะคะ ก็มีการท้องเสียอะไรประมาณเนาะ ด้วยความไม่รู้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็แม่เขาก็ นอนเศร้านะคะ ไม่ว่าใครเนาะเมื่อมีการสูญเสีย ก็ต้อง เสียใจเนาะถ้าเขาพูดได้ก็คงอยากพูดเนาะ ก็ ขอแสดงความเสียใจนะคะ ในที่สุดลูกวัวน้อยก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีเสียงดังหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นพื้นที่บ้านๆเนาะ นะคะ ตัวน้อย เพื่อนเขานะคะ เขาเข้ามานอนในรางนะคะ ก็คงจะมีความคิดเหมือนกับคนนี่แหละเนาะแต่ก็พูดไม่ได้ ก็จะอยู่ในการที่ หงอยๆกันทั้งนั้นเลยเนาะ ดู ตัวผู้ตัวผู้ตัวเมียแม่ตัวไหนนะ โน่นเลย นะคะเดี๋ยวค่อยๆชมไปนะคะเพื่อนๆ ก็บรรยากาศข้างนอกก็ลมแรงนะคะวันนี้ลมแรง ทุกทีเนาะ พอจะลมมาเนี่ยสัตว์เลี้ยงทุกตัว ข้างๆก็เสียไปแล้วเมื่อวานนี้ตัวหนึ่งเนาะ ก็เป็น ลูกวัวแต่ก็โตแล้วนะคะกำลังจะรุ่นๆนะคะ ก็ได้ทำการ จัดการตามประเพณีเนาะ ประเพณีท้องถิ่นเนาะ คงไม่ได้บอกเนาะว่าทำอะไร แต่ถ้าป่วยส่วนมากก็จะฝังนะคะ แต่ถ้าเป็น ล้มหรือว่าเป็น อะไรประมาณพอที่จะใช้ เป็น อาหารได้เนาะ ก็จะทำ ก็คิดว่า คงจะอยู่ในอาการเศร้ากันทั้งนั้นนะคะ แต่ตัวนี้ยังไม่รู้อะไรเลย นะ นี่นะคะ ทีนี้จะให้ชมนะคะ เราก็ค่อยชมไปเรื่อยๆเนาะ ไม่อยากจะโฟกัสไปที่ตัวของตัวน้อยที่สูญเสียไปแล้วเนาะ ตรงนั้นน่าจะเป็นแม่วัวนะคะ ส่วนตัวนี้คงจะไม่ใช่ เพราะว่า ดูจากสีแล้วก็ เขาของเขาเนาะ หรือเปล่านะ เดี๋ยว ใกล้เคียงกันนะ นู่นคิดว่าเป็นตัวโน้นมากกว่าเนาะ ตัวนู้นตัวไหน หรือแยกออกไป ไว้ไม่กล้านะคะ เพราะว่า กลัวเขาจะแตกตื่นเนาะ อ่ะ ตัวนี้ลุกแล้ว แล้วก็มาสังเกตอาการของสัตว์เลี้ยงนะคะ อ้าว รอดได้ด้วย ก็จะอยู่ในอาการเศร้ากันเลยนะ เนี่ยเพื่อนเขาก็มานั่งเฝ้านะคะ บายบายจะพามารับชมเลยนะ บายบายมานำเสนอเรื่องจริงนะคะ น้อง ก็พอดีเด็กนักเรียนนะคะ เขากำลังจะมาดูเนาะ บายบายกำลัง ถ่ายคลิปอยู่เนาะ บายบายก็จะมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ไงคะลูกตัวน้อย บายบายใช้ฟางกลบนะคะ ก็จะเห็นเท้าเขานิดหน่อยเนาะ น่าสงสารนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครอยากติดตามว่าที่ไปที่มาของลูกวัวน้อยคืออะไรก็ติดตามได้ตามคลิป ที่บายบาย ทำให้ชมนะคะ ส่วนเพื่อนๆเขาก็จะมีการเงียบนะคะ เงียบ เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวบายบายเปิดให้ชมอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการไว้อาลัยของน้องเนาะ นี่นะคะบายบายก็จะเปิดนะคะ นี่ไงนะคะ นี่ ส่วนนี้จะเป็นตัวขานะคะ นี่คือจะเป็นตัวของเขาเนาะ บายบายก็ไม่อยากจะให้อุจจากตาเนาะ ก็เสียใจกับเจ้าของบ้าน เจ้าของวัวแล้วก็แม่วัวนะคะ รักษาสุขภาพกันเด้อ อากาศแบบนี้แหละ ไม่รู้จะนำพาพัดนำพาสิ่ง โรคร้ายมาจากที่ไหนๆบ้างเนาะ ก็ นะคะ พ่อแม่เขาก็จะเศร้าๆเนาะ ดูดิ ใช่ตัวนั้นจริงๆนะคะ ตัวนั้นจริงๆ เพราะว่าเขา จำตาเขาได้เนาะ ตาก็จะคล้ำๆเหมือนที่วายเคยทักวันนั้นเนาะ ส่วนตัวนี้ก็ ปีตกใจหมดเลย โอ้ย เพิ่งเคยสัมผัสวัวเด้อ โอ้ย มา จับแน่ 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 อย่าแหบมือเด้อ วาย ไม่ใช่อาหาร โอ้ยเนาะ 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 วัวน้อยเอ้ย วัวน้อย เจ้าวัวตัวน้อย ไม่เอา เอา เอา เห็นไหมเพื่อนหรือน้องเนาะ น้องหน่น ไปดูน้องหน่น ไปดูน้องไป ไปดูน้องเด้อ นี่นะคะ ขอไว้อาลัยให้น้องตัวเล็กนะคะ จงไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะ เกิดมาก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงเด้อ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ทุกอย่างมีชีวิตด้วยกันทั้งนั้นเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ